สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ ใครจะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ให้คุณ เขาเป็นใคร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เรามาดูเรื่องราวของคุณและเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นใคร และระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร คุณกับเขาพบเจอกันหรือยัง เป็นใคร จะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ให้คุณในตอนนี้เวลานี้ เป็นใคร ปลอบใจ ดูเขา ตัวเขาเองเศร้านะ อยู่ความเสียใจต้องการคนปลอบใจ คนเห็นใจ ความทรงจำ ดูเขาไม่เคยลืมคุณ เพราะอยู่ในความทรงจำอ่ะ เขาต้องการความรักจากคุณ ถ้ามองดูตัวเขาเองแล้ว ดูเขาอยู่ในความเสียใจ เขามีความทรงจำ ความรัก ปรารถนาความรักที่ดี ความทรงจำ อยู่กับใครสักคนอยู่ แต่เป็นคู่เสีย ยังไม่สมหวังในเรื่องความรัก มีแต่ผิดหวังเสียใจ ความแตกต่าง รักที่เติมเต็ม ถึงแตกต่างก็มาเติมเต็ม ดูเหมือนเขากำลังคิดถึงคุณนะ ไม่เคยลืมคุณ จะกลับมาหาคุณ ว่าคุณคือคนที่ใช่ เพราะเขาเสียใจผิดหวังอะ คิดถึง อยู่ในความทรงจำ หรือเขา ตัวเขาเองใบแรกมาเนี่ย ในความเสียใจรักนี้เหมือนถูกแกล้ง ที่ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แต่เขาเป็นคนที่ชอบแกล้งชอบอำคุณ พูดไม่ตรงกับใจอะ พูดเหมือนรักชอบคุณก็พูดอีกแบบอีกอย่าง รักคุณ รักแท้ รักจริง แต่ก็พูดอีกอย่าง เหมือนทำไม่รักคุณอะ เขารักคุณ ตอนนี้เขากำลังหาทางออก แล้วก็คิด คิดถึง เพราะนั่งคิดถึงเนี่ย คุณอยู่ในความทรงจำเขา แอบส่องแอบมองคุณทางโทรศัพท์ คิดถึง คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ที่เขาเคยทำร้ายคุณ ในความแตกต่าง แล้วอยู่ไกลอยู่ห่าง แต่เขาว่า พอตอนนี้เขาเนี่ย ทรงจำของเขา เขาว่าคุณน่ะ คือคนที่ดีที่ใช่ ถึงแตกต่างเนี่ย คุณก็เติมเต็มชีวิตเขา ที่เขาขาดไป แล้วเขาก็จะเติมเต็มคุณในความแตกต่างอะ เติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นความรัก ความมั่นคง แต่ความรักนี้เหมือนถูกแกล้งอยู่ แต่งงาน เขาตั้งใจจะแต่งงานกับคุณ เปิดเผยให้ทุกคนรู้ ว่าเขารักคุณ จากไม่เข้าใจ เขาก็อยากให้คุณเข้าใจเขานะ สิ่งที่เขาต้องการตั้งใจ แล้วมอบรักแท้คือการแต่งงาน รักจริง คู่กับไพ่แต่เขาดู เขาเหมือนอยู่ในความเศร้าความเสียใจ ถ้า ถ้ามองอีกอย่าง เขากำลังปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออก เพื่อว่าจะทำอย่างไรต่อไป ว่าเขาให้ความรักนี้สมหวัง และอยากให้คุณเข้าใจเขา เนี่ยเขาจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ เขาว่าคุณเคยดีกับเขาห่วงใยเขา คุณอยู่ในความทรงจำเขาตอนเนี้ย คิดถึง แล้วเขาจะปกป้องคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะดูแลคุณอะ เพราะไพ่นี้พูดถึงปกป้อง อันนี้แต่งงานปกป้องคุ้มครองคุณ ว่าคุณดีกับเขาห่วงใยเขา แล้วคิด คิดทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดี แล้วคือทำร้ายคู่เสียความขัดแย้งด้วย ดูเขาคิดหลายๆเรื่องอะ เมารัก แล้วเขาก็รักคุณ ลุ่มหลงหลงไหลหลงเสน่ห์คุณ อยู่กับใครก็ไม่เหมือนอยู่กับคุณอะ กับเพื่อนคนรอบข้างหรือคนอื่นๆอะ ไม่เหมือนอยู่กับคุณ เขานึกถึงความทรงจำที่คุณทำดีกับเขาเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวทั้งขัดแย้งทำร้ายคุณ ความไม่เข้าใจกัน ส่องมอง นี่ก็ส่องมองคุณอยู่ เขาจะเข้ามามอบรักแท้ แล้วก็ส่องมองว่าคุณเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่ในตอนนี้ อยู่ในความทรงจำอยู่ในใจ ความสุขอยู่ในใจ ยิ้มมีความสุข คิดถึง ดูเขาจะอยู่คนเดียวนะ แล้วก็อยู่ไกลอยู่ห่างนะ เขาจะแต่งงานกับคุณ บอกให้ทุกคนรู้ เขาจะบอกให้คุณรู้ เนี่ย เขาจะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ รักที่จริงใจ ใต้สำรับล้อเลียน ใบต่อมาก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่น รักแท้ รักจริง ชีวิตที่สดใสสวยงาม มีกันและกัน หรือเขาว่าที่ผ่านมาเขานะ หรือณตอนเนี้ย เขามีสิ่งที่ต้องแคร์ ต้องทำ ต้องรับผิดชอบอยู่ แคร์เรื่องอื่น สิ่งอื่น แล้วทำให้เขาเสียใจเศร้า แล้วเขากำลังจะเข้ามา แต่เขาส่องมองคุณอยู่ เพราะในหัวข้อถามว่าณตอนนี้เวลานี้ใครจะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ให้คุณ เขาจะเข้ามา ตอนนี้เขาส่องมองคุณ พอดูแล้วเขาได้แต่คิดอยู่นะ คิดในความแตกต่างเป็นคู่กันได้ รักคุณ ห้วงแห่งความรัก เมารัก รักแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะคิดมาแล้วว่าจะเกิดขึ้นน่ะ คุณกับคุณจะไม่ให้อภัยเขาหรือพบเจอกับคุณแล้วจะมีแต่ปัญหาคู่เสีย หรือเขาอ่ะพบเจอแต่คนที่ไม่จริงใจกับเขา ไม่เหมือนคุณ คุณเหมือนมอบความรักแท้ที่ดีที่จริงใจให้เขา แล้วเขาจะมอบ รักแท้จริงใจปกป้องดูแลคุณ เพราะเขาคิดถึงความดีของคุณอยู่ ความทุกข์คิดแล้วก็เรื่องราววุ่นวายแล้วก็เรื่องที่ดีๆ เขากำลังแก้ไขนะปลอบใจ ปรึกษา หรือตัวเขาเองกำลังคิดตัดสินใจอยู่เนี่ยว่าจะทำอย่างไรต่อไปที่จะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ที่จะได้แต่งงานกับคุณ แล้วก็ยิ้มมีความสุขและคิดถึง ความสุขอยู่ข้างในอยู่ในใจ คิดถึงคุณนะมีความสุข แล้วเรามาดูว่าเขาเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไง แล้วเขาคิดยังไงกับคุณ เขาจะทำยังไง ทำอย่างไร เขาจะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ เป็นพลังงานคุณกับเขา ดูจากตัวเขาแล้ว เขาไม่เคยลืมคุณเนี่ย เขากับคุณเคยรู้จักกัน แต่ก็ไม่สมหวัง ความขัดแย้ง หรือไกลหรือห่าง แล้วคุณมีความแตกต่างอ่ะ เพราะเขาได้แต่เฝ้ามอง อยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล แตกต่าง อยู่ไกล อยู่ห่าง รักที่ไม่ได้ดังที่คิด เหมือนถูกแกล้ง แล้วเรามาดูเขาเป็นอย่างไร ณ ตอนนี้ งอนไม่พร้อมคุย เขาว่าคุณน่ะจะไม่พร้อมคุยกับเขา จะไม่รักเขา งอนเขา ไม่ให้อภัยเขาน่ะ เพราะคู่กับไพ่เขากำลังอยู่ในความเศร้าเสียใจ ปลอบใจอยากให้คุณเข้าใจเขา เขาจะเข้ามามอบรักแท้ เขารัก เขารู้แล้ว เขารักคุณ จริงใจกับคุณ พังทลาย ทุกอย่างพังไปหมดแล้ว แล้วคุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว เขาอยู่ในความพัง ความผิดหวัง ความเสียใจ แล้วก็ได้แต่คิดอยู่ในความทรงจำ นะ คุณอยู่ในความทรงจำเขา เพราะทุกอย่างก็จบไปแล้ว แล้วเขาก็วุ่นวายใจเนี่ย ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว แต่เขาอยากเข้ามา นะ อยู่ไกลอยู่ห่างอิสระ คุณกับเขาเป็นอิสระต่อกัน คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขาในตอนนี้ จากลา อยู่ไกลอยู่ห่าง เขารู้สึกความ เสียใจนะ ความเศร้า เร่งด่วน เขาอยากปรับปรุงแก้ไขเร่งด่วน รีบเร่งให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง แล้วเขาจะเข้ามาแบบ นะเร่งด่วน แต่ก็ยังวิตกกังวลแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูตัวเขาเองน่ะ สร้างครอบครัวที่อบอุ่นกับคุณ ครอบครัวที่ดี พ่อแม่ลูก ชีวิตที่สดใสสวยงาม แต่เขาก็ยังว่าคุณน่ะ จะให้อภัยเขาไหม งอนเขาอยู่ เป็นคนที่คุณรู้จัก คนที่ ไม่สมหวัง แล้วเขาจะเข้ามาเนี่ย หรือถ้ามองอีกอย่างตัวเขาเอง ถ้าไม่ใช่คนที่คุณคอย คุณรอ คุณรัก หรือพลัดพรากไกลห่างไม่สมหวัง เขาอะ ตัวเขาเองผิดหวังเสียใจกับความรัก ต้องการคนรัก คนเข้าใจ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น อยู่ในความเสียใจ แล้วเขาจะเข้ามา มอบรักแท้ให้คุณว่าคุณคือคนที่ใช่อะ เนี่ย ออกเดินทางพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา ความซื่อสัตย์ จงรักภักดีจริงใจ เนี่ย เป็น เป็นเพื่อนร่วมเดินทาง ไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ แม้จะมีอุปสรรคปัญหาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เขาว่าคุณคือคนที่ใช่อะ ภาคภูมิใจ นำความรักที่ดีมาให้คุณ เนี่ย อันนี้ก็คู่กับไพ่ของความหลงไหล หลงเสน่ห์ เมารัก ณ ตอนนี้เขารักคุณแล้ว รักแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร นะ ใบนี้ก็คู่กับไพ่ปกป้อง คุ้มครอง ดูแล แล้วเขาว่าคุณดีกับเขา แต่ชีวิตเขาพัง เหมือน เขารู้จักคุณแล้ว คุณกับเขารู้จักกันแล้วน่ะ เพราะเขาว่าคุณคือคนที่ใช่อ่ะ คนที่จะสร้างครอบครัวที่อบอุ่นไปด้วยกันน่ะ อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน คู่กับไพ่สองมองคุณ คุณคือคนที่ใช่ ที่เขารัก บางคนบางท่านนะ ตอนนี้พลัดพรากไกลห่างกัน หรือเขากำลังอยู่ในความเสียใจ คนรักไปจากเขา พลัดพรากจากเขา แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่นะ ส่องมองคุณ หรือคุณก็ไม่รู้ว่าเขาแอบส่องแอบมอง แล้วเขาจะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ให้คุณ เขามองคุณ และเป็นคนที่ แต่รักที่ดีให้คุณน่ะ เพราะอยู่ด้วยกันมั่นคงยืนยาวสรุป แต่ทุกอย่าง ยังไม่เป็นระบบระเบียบอะ แต่เขารีบเร่ง ต้องการให้ความรักนี้สมหวังรวดเร็ว ยังมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไข เรื่องราวระหว่างคุณน่ะ จะมาพูดมาบอกคุณ ให้รู้ ว่าเขาจะกลับมา เป็นได้ทั้งคนที่ เขา เขาพลัดพรากนะ เพราะมีความพลัดพรากจากคุณและเขา ถ้ามองอีกอย่าง ถ้า ถ้าไม่ใช่อ่ะ คุณไม่มีคนที่พลัดพราก คุณรอที่คนไกลคนห่าง ก็เป็นคนที่ตัวเขาเองอ่ะ ที่เขาจะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ให้กับคุณ เขาผิดหวัง เสียใจกับความรักมาก่อน ถูกทำร้ายจิตใจ ต้องการรักที่เข้าใจ ต้องการแก้ไข อันนี้ก็มีความสุขที่อยู่ในใจ ยัง ยังต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา รักมาก มีมาก เพื่อความเจริญเติบโตไปข้างหน้า ตัวเขาเองต้องการปรารถนาคนรักที่ดี และเขารู้จัก เหมือนพบเจอกับคุณแล้ว แอบรัก แอบชอบ แอบมอง นำรักที่ดีมาให้คุณ เขารู้อะว่าคุณคือคนที่ใช่ละ เพราะเขาอยู่ในความเจ็บความพังความเสียใจ แล้วมีพลังงานที่ดีเนี่ย ความรักครอบครัว แล้วก็อยู่ด้วยกันยืนยาวมั่นคง คุณอยู่ในใจเขา รักแท้รักจริงให้คุณ และเขาว่าคุณอ่ะ ก็เป็นคนที่ดีที่ใช่ ที่จะพร้อมที่จะมอบรักแท้ให้เขาเหมือนกัน มั่นคงจริงใจกับเขา พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา และว่าคุณน่ะปกป้องคุ้มครองเขา และเขาก็จะปกป้องคุ้มครองคุณน่ะ เดินทางไปด้วยกัน เดินทางชีวิตสร้างครอบครัวไปด้วยกัน แล้วเรามาดูว่า ความรักเขาเป็นอย่างไร คนที่จะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ให้คุณ ใบแรกก็อยู่ในความที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อ่ะ อยู่ในความทุกข์ความผิดหวัง หรือเขาเคยคิดตัดสินใจผิดพลาดมาก่อน ทำให้เขามีสติยับยั้งยั้งคิดที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปด้วยความรอบคอบ เพื่อความมั่นใจแน่ใจไม่ผิดพลาดอีกแล้ว เขากำลังทุกข์กับความรัก ตัดสินใจต้องเลือกแอบส่องแอบมองคุณอยู่ รักที่อยู่ในใจ ช้าๆจะมั่นคง ค่อยคิดค่อยแก้ไข ความมั่นคงในอนาคต ณ ตอนนี้เขารักคุณ รักที่อยู่ในใจอะ รักที่ยังไม่สมหวังได้ ยังมีภาระหน้าที่ต้องทำ ต้องรับผิดชอบ หรือไม่เขาแอบมองคุณ เพราะต้องมี มีการแอบมอง ได้แต่แอบมอง แอบรัก แอบชอบ หรือไม่ก็เป็นคนที่เขามีคนแอบรักเขา เป็นคุณก็ได้ คุณก็แอบส่องแอบมองเขาอยู่ คิดถึง รักเชื่อมั่นในความรัก แม้จะอยู่ไกลอยู่ห่าง ก็รักมั่นคง มอบความจริงใจให้กันและกัน ไกรทองปราบชาละวัน ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขนะ ความรักเขาเนี่ย ต้องแข่งขันแย่งชิงเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ หรือแข่งขันกับคนอื่นๆ เพื่อเอาชนะใจคุณ การแข่งขันด้วยความรอบคอบเนี่ย แล้วก็อดทน อืม แต่ตัวเขาเองเนี่ย พระนางสุรัตวดี ชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาและจะทำให้ดีที่สุด ความรักที่ดีไปให้ให้คนที่เขารัก และเขาต้องการความรักที่ดีรักแท้ และเขาว่าคุณอะเป็นคนที่มอบรักแท้ให้เขา เพราะเขาเป็นคนคิดในเรื่องความรักต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน ร่วมกันที่จะมีความรักที่จะสร้างครอบครัวที่จะแต่งงานที่จะรักใครอะ ต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจน ว่าใช่ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้วดีพร้อมเหมาะสม เพราะเขาต้องการความเพียบพร้อมเหมาะสมที่ดีพร้อมทุกด้านแล้วชีวิตเขาก็ทำได้ดังที่คิดน่ะ แล้วอย่างไรอีก มั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ ความรักความมั่นคง หรือคุณกับเขาแตกต่างกันนะ อันเนี้ยพูดถึงความแตกต่างเรื่องมีอุปสรรคปัญหามามากมายก่อน ด้วยความอดทนแล้วเข้าใจ แล้วให้ให้ความรักมั่นคง พบรักแท้ รักที่จริงใจ คนรอบข้างเขายอมรับคุณ คนรอบข้างคุณก็ยอมรับเขา ท้าววิรูปักษ์ มีพลังจิตที่เข้มแข็ง คิดตัดสินใจด้วยความรอบคอบอะ ความมั่นคงมั่นใจที่จะเลือกใครมาเป็นคนรักความรักของเขา กุมารทอง รักที่เหมือนพร้อมเจริญเติบโต นี่ก็พูดถึงความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ ถ้ามองดูความรักเขาอะ เขาเคยผิดหวังกับความรักนะ เขาแอบส่องแอบมองใครอยู่ มีคนแอบส่องแอบมองเขา รักที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา กว่าจะสมหวัง กว่าจะเข้าใจ กว่าจะพบรักจริงรักแท้ จะพบเจอคุณ แล้วกว่าเนี่ย มั่นคงได้ดังที่คิด แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่เขาจะพร้อมแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่า ถ้าพบเจอแล้วเขาพร้อมจะแต่งงานแล้วพบเจอกับคุณ แล้วเขาก็รอคอยได้ละ การรอคอยคิด ตึกตองใครควรหา ทางออกถ้ามีอุปสรรคปัญหาด้วยความรอบคอบ ตัวเขาเอง ในเรื่องความรักอะ คิดดีแล้ว หรือจิตใจเขาเข้มแข็งพอแล้วเนี่ย พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรครอบข้าง ฝ่าฟันอุปสรรค ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้อะ หรือไม่ด้วยตัวเขาเอง เขาไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสรภาพ เป็นปัญหาของเขา แล้วเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ รักใครรักจริง รักแท้ สร้างครอบครัวที่มั่นคง ดูแลห่วงใยเอาใจใส่คนรักดีอะ ปรับปรุงแก้ไขได้ เพราะใบแรกมาดูวุ่นวาย ดูทุกข์วิตกกังวล และทำให้เขารู้เข้าใจ แล้วให้มีสติคิดพินิจพิจารณาดีๆ เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข สามสิบสอง หมายเลขสอง หมายเลขสามสิบสาม หมายเลขหก หมายเลขสิบ หมายเลขหก หมายเลขสิบเอ็ด หรือไม่ก็เกิดปีจอ หรือไม่ก็เกิดปีมะเสง หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดปีฉลู สถานการณ์ความรักเขา เพราะเขามั่นคงได้ดังที่คิด ถ้าเขาเป็นผู้ผู้หญิงหรือไม่ผู้ชาย ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ คุณ คุณคือคนที่ ที่ดี ที่จะสร้างครอบครัวไปกับเขาน่ะ พร้อมที่จะปกป้องเขาได้ ถ้าเขาเป็นผู้หญิง ผู้ชาย ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายน่ะ รักที่ดีมาให้กันและกัน เรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไร คุณคิดอย่างไร แล้วคุณจะทำอย่างไรกับความรัก เกิดอะไรขึ้น จะเป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะอืม ใบแรกมา เนี่ย พระนางสุรัตวดี พลังงานเดียวกันของคุณใบแรก คุณอะ เหมือนน่ะ ความสุขความสมหวังเรื่องความรัก คนรักที่ดีเข้ามามอบรักที่ดีให้คุณ แล้วชีวิตเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาและจะทำให้ดีที่สุด แล้วทำได้ดังที่คุณคิด คุณหวัง คุณตั้งใจในเรื่องความรัก เมื่อคุณคิดตัดสินใจที่มั่นคง เนี่ย ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิง นะ เพราะว่าคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็พบเจอคู่รักที่ดีพร้อมที่จะดูแลคุณ สร้างฐานะความมั่นคงมาให้คุณ เป็นผู้ชายคุณจะพบเจอผู้หญิงที่ดี ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองสร้างฐานะมั่นคงไปด้วยกันได้อะ ถึงแม้ชีวิตความรักฐานะจะธรรมดา ก็ร่วมกันสร้างฐานะให้เจริญร่ำรวยมั่นคง มีทรัพย์สินเงินทองอะ ที่มั่นคง พระขันธกุมาร ความรักไม่ว่าคุณจะรักใคร เพราะใบนี้พูดถึงความมานะพยายาม ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ หรือคุณรักใครสักคนอะ แล้วใช้ความมานะพยายามของคุณอะ จะเอาใจใส่อ่อนอ่อนผ่อนตามอดทน แล้วคุณก็จะสมหวัง คนที่คุณรัก คนที่คุณแน่ใจมั่นใจแล้ว หรือไม่อะ เพราะถ้าคุณไม่มีใครก็คุณจะสมหวังได้ดังที่คุณคิดนะ ความสุขความสำเร็จรออยู่ พระพาย ดูเหมือนคุณคาดหวังกับความรักไว้สูงนะ และสมบูรณ์แบบรอคอยคนที่ใช่ ได้ดังที่คุณปรารถนา หรือไม่คุณมีคนที่คุณรออยู่ หรืออีกอย่างคุณรอคนที่ใช่อ่ะ ดังที่คุณคิดคุณปรารถนา ต้องมีการปรับปรุงนะ เปลี่ยนแปลง ปรับความเข้าใจกัน ปรับตัวเข้าหากัน เพราะพระพาย พระศิวะ ดูคุณจะไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด แล้วคุณมีเสน่ห์ มีพลังอำนาจ ความสามารถอยู่ในตัวเองเพียบพร้อม แต่ก็มีมุมหักเหในความรัก กว่าจะเข้าใจ กว่าจะสมหวัง ใช้เวลา หรือคุณจะพบเจอคู่ที่มีฐานะ ที่ส่งเสริมสนับสนุนคุณ หรือคุณต้องการคนมาช่วยเหลือคุณอะ คุณจะได้ดังที่คุณคิด เนี่ยคู่ที่ดี พระนางสุพรรณมัจฉา คุณรักเขา เขารักคุณ เขาจะมอบรักที่ดีให้คุณ หรือเป็นคนที่คุณรอ หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน กลับมาเป็นความรัก ความเข้าใจ แล้วเขาก็มีความมั่นคงนะ รักดูแลเอาใจใส่คุณดูแลเขา เพราะเหมือนในหัวข้อรักแท้ เหมือนเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน แล้วเข้าใจในความรัก แล้วมอบรักแท้ให้ อย่างไร กามเทพ ห้วงแห่งความรัก คนฝัน ความฝันอะ อยู่ในฝันปรารถนา คนที่คุณรัก คุณปรารถนานี่แหละ เป็นคนที่ใช่ คุณอยู่ในห้วงแห่งความรัก ได้ดังที่คิดที่ปรารถนา หรือไพ่บอกอีกอย่างรักนี้ต้องใช้เหตุผลความถูกต้องเหมาะสมในขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีอะ เหมือนว่าอย่าชิงสุกก่อนห่ามอะ รีบเร่งรีบร้อน เพราะตัวคุณเองก็มั่น มั่นคงมั่นใจที่ดีแล้ว เหมือนต้องมองเห็นอนาคตที่ชัดเจนอะ ที่คุณจะรักใคร แล้วอย่างไร สรุป สร้างบ้านสร้างครอบครัวที่อบอุ่น พระวิษณุกรรม น่ะ ได้ดังที่คุณคิด เพราะคุณอะมีโลกอุดมคติอุดมการณ์ มีความเป็นตัวของตัวเอง รักที่ใช้เหตุผลและใช้เวลาก่อน รอให้แน่ใจ ที่จะว่ารักคุณ รักจริง รักแท้สำหรับคุณ หรือยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ น่ะ แล้วเขามามอบรักแท้ให้คุณ แล้วคุณ คุณ เขาต้องพิสูจน์ให้คุณเห็น แล้วคุณจะรัก แล้วพิสูจน์ให้คุณเห็นได้ แล้วคุณก็พิสูจน์ในความรักนี้ นะ หรือยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ได้ ทั้งคุณและเขา รักจริงมั่นคงให้กันและกัน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลขหก หมายเลขสาม หมายเลขห้า หมายเลขสิบสาม หมายเลขสี่ หมายเลขยี่สิบหก หมายเลขสิบเจ็ด หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดวันอังคาร หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปี อะไรหมายเลขอะไรอะ รักแท้ให้นะ มั่นคง เป็นคู่ของคุณ ได้ดังที่คุณคิด เพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำอยู่ที่คุณ คิดหรือคนที่คุณรอคอยนะคู่ที่ดีที่มั่นคงถึงแม้ เพราะใบนี้พระศิวะ ความรู้สึกคุณว่ารักไม่สามารถบังคับได้ไม่ไม่สมหวัง มีอุปสรรคปัญหาหรือไม่ไม่ได้ดังที่คุณคิด แล้วคุณมีพลังอำนาจที่ที่ดีพร้อมอยู่ในตัวคุณเองรักที่ดีมาให้คุณอะ ดังที่คุณคิดคุณปรารถนา คู่ที่ดีนะห้วงแห่งความรักพบรักคุณจะพบรักที่ดีหรือเขากำลังมาหรือคุณกำลังคบอยู่ในห้วงแห่งความรักนะตอนนี้ ถ้ายังไม่เจอแล้วเขาจะเข้ามา เป็นความรักที่ดีให้คนในฝันเพราะใบสรุปก็สร้างครอบครัวที่อบอุ่นเพราะไพ่ก็มองย้ำซ้ำแล้วความรักคุณเข้ามารักแท้รักที่ดีมาให้คุณ เรามาดูว่า ความรักจะบอกคุณว่าอย่างไร หัวใจคุณความรักคุณบอกคุณว่าอย่างไร แต่งงานเนี่ยคุณจะได้แต่งงานสมหวังกับเรื่องความรัก การแต่งงาน รักแท้มาให้คุณแล้วกามเทพบอกว่าอย่างไร กามเทพช่วยบอกที การกระทำสำคัญกว่าคำพูด กามเทพบอกให้คุณรู้ว่าเนี่ยถ้าคุณอยากรู้ว่าใครจริงใจหรือรักคุณรักให้มองดูให้ดูที่การกระทำของเขา ว่าเขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณอะ ให้ดูที่การกระทำแล้วคุณจะรู้สำคัญกว่าคำพูด หรือบอกคุณเองอะความรัก อยู่ที่การกระทำการแต่งงานความสุขความเข้าใจกัน แม่หมอขออภัยแม่หมอชนกล้อง แล้วเรามาดูว่าความรักคุณเป็นอย่างไรอีกเกิดอะไรขึ้นหรือควรทำอย่างไรจะเป็นอย่างไร มีคนที่เขาจะเข้ามาเพื่อมอบรักแท้ หรือถ้าเขามาว่ารักแท้พูดดีทุกอย่างแต่ให้ดูที่การกระทำของเขา การกระทำสำคัญกว่าคำพูด กามเทพบอกคุณแล้วนี้บอกว่า ให้ความพยายามใช้ความพยายามความรักที่ยิ่งใหญ่คือการ ทำตามขั้นตอน ค่อยเป็นค่อยไปที่คุณนะกระทำค่อยๆเจริญเติบโตในความรักอ่ะ กว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจต้องผ่านอะไรมามากมายสุขทุกข์ดีร้ายไปด้วยกัน นะเหมือนเด็กแล้วค่อยๆเจริญเติบโตจนได้แต่งงานเป็นคู่กัน ความรักนี้ใช้ความพยายามอ่ะกว่าจะพบรักแท้กว่าจะนำรักแท้มาให้คุณ ใต้สำรับบอกว่าความเป็นอิสระ ให้คุณเป็นตัวของตัวคุณเองอะ ชีวิตของคุณมีความโรแมนติก ดูสดใสสวยงาม ดูแลตัวคุณ ชีวิตจิตใจสุขภาพของคุณมีความสุข แล้วความสุขความรักที่ดีเข้ามาหาคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ